อุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม คนปกคลุมพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด คือจังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลย และจังหวัดหนองคาย มีเนื้อที่ 281,875 ไร่ 451 ตารางกิโลเมตร ที่ทำการตั้งอยู่บ้านสว่าง หมู่ที่ 2 ตำบลนายูง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี อุทยานแห่งนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนแรกเทือกเขาภูยาอูคนปกคลุมพื้นที่อำเภอบ้านผือ อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี โดยมีภูยาอูสูง 588 เมตร สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นน้ำตกสามเทพ มีน้ำไหลตลอดทั้งปี น้ำตกตาดน้อย มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ถ้ำเกิ้งผาแดง จุดชมวิวภูนกกระบาและน้ำตกยูงทอง เป็นน้ำตกตั้งอยู่บนสันเขาภูพานและภูยาอู มีลำน้ำไหลผ่านโขดหินสลับซับซ้อนสวยงาม ท่ามกลางความเขียวขจีของแมกไม้นานาพันธุ์ น้ำตกยูงทองเป็นน้ำตกสูง 3 ชั้น อยู่ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ 103 กิโลเมตร การเดินทางจากตัวจังหวัดอุดรธานี ผ่านเข้าอำเภอบ้านผือและอำเภอน้ำโสม เมื่อถึงอำเภอน้ำโสมจะมีทางแยกจากหมู่บ้านน้ำซึมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามเหลี่ยม ต่อไปอีกประมาณ 17 กิโลเมตร ก็จะถึงทางแยกไปอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสม ซึ่งเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางของรพช.ตลอดสายและมีสภาพดี ส่วนที่สองเทือกเขาภูก้อน ภูหมอกบ่อวาย ภูผาห้วยหินขาว ภูหลวงนาแค ภูหลวงห้วยเดื่อ คนปกคลุมพื้นที่อำเภอน้ำโสม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีต่ออำเภอปากชม จังหวัดเลยต่ออำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดอุดรธานี มียอดเขาที่สำคัญคือ ภูมักคีสูง 992 เมตร ภูหมอกบ่อวายสูง 1,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลเป็นยอดภูสูงสุดของอุทยาน แหล่งท่องเที่ยวทั้งหมดส่วนใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดอุดรธานี มีน้ำตกหลายแห่งเช่น น้ำตกห้วยอ้อ น้ำตกตาลโตน น้ำตกคำพม่า น้ำตกห้วยปลาชี และจุดชมทะเลหมอกภูหมอกบ่อวาย อุทยานแห่งชาติภูหินจอมธาตุ ภูพระบาท มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและเนินเขาสลับซับซ้อน เป็นบริเวณกว้างมีความลาดชันค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณพื้นที่ที่มีภูเขาตั้งอยู่เพียงลูกเดียว ได้แก่ ภูผากูด ภูผายา ภูผาเวียง และภูรัง เป็นต้น มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง บริเวณภูแปลก 607 เมตร ภูรัง ถ้ำเอราวัณ 455 เมตร ภูซาง 569 เมตร ภูผาแดง 524 เมตร และมีค่าความสูงจากระดับน้ำทะเลเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 200 ถึง 600 เมตร สำหรับบริเวณเนินเขามีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 200 ถึง 400 เมตร ส่วนใหญ่ดินเป็นดินล้วนปนทรายและดินลูกรังสลับกับหินทรายโขกกระจัดกระจายทั่วพื้นที่ ชนิดหินเป็นหินทรายได้แก่ บริเวณภูพระบาทบัวบาน ภูผาแดง และภูหินจอมธาตุ เป็นต้น และสำหรับบริเวณเนินเขามีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 400 เมตรขึ้นไป ส่วนใหญ่ดินเป็นดินล้วนปนทรายสลับกับหินปูนโขกกระจัดกระจายทั่วพื้นที่ ชนิดหินเป็นภูเขาหินปูนได้แก่ ภูผากูด ถ้ำสุวรรณคูหา ภูผายา ภูผาเวียง และภูรัง ถ้ำเอราวัณ การเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ ผ่านจังหวัดสระบุรี จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดขอนแก่น ถึงจังหวัดอุดรธานี ระยะทางประมาณ 600 กิโลเมตร เส้นทางเข้าสู่ภูพานน้อย ป่าสงวนแห่งชาติป่ากุดจับ จังหวัดอุดรธานี จากจังหวัดอุดรธานี เดินทางตามเส้นทางหมายเลข 2263 ถึงตัวอำเภอกุดจับ เลี้ยวซ้ายตามเส้นทางหมายเลข 2314 เข้าสู่ภูพานน้อย บริเวณบ้านห้วยยางคำ ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นที่ตั้งของวนอุทยานภูหินจอมธาตุ ระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร